เดี๋ยวเรามาปั่นจักระกันนะคะ เพื่อขยายจักระให้ไหลโฟไม่อุดตันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เปิดรับพลังจักรวาลและเปิดตาที่3เพียงเชื่อใจและวางใจนะคะ ขั้นตอนมี3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะมาน้อมรับพลังแสงจากเบื้องบนนะคะ จากพระบิดาพระมารดา พี่ๆทีมฟ้าและภาคพื้นดินพระแม่ธรณีพวกเราเป็นตรีเอกานุภาพ ขั้นตอนที่2คือการเดินลมปราณ848นะคะ3รอบ ขั้นตอนที่3คือการนำน้ำทิพย์หรือน้ำอมฤตจากจักระที่1 2 3ไปรวมกับน้ำทิพย์ที่ Upper World ที่เทลงมาจากจักระที่3 3 3ทำใจให้สงบสว่างนะคะ น้อมรับพลังแสงสีเหลืองทองผ่องอำไพ พลังแสงทิพย์อริยทรัพย์ พลังแสงแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และแสงสีขาวประกายเพชร แสงแห่งความรัก ความเมตตา จากพระบิดา พระมารดา กอด ซอด รูปธรรมชั้นสูง พระแม่ธรณี พระแม่คงคาวารี พ่อสุริยเทพ องค์จันทราเทพ Higher Self ทุกตัวตนทุกมิติ ทีมสหพันธ์สภากาแล็กติก โดยท่านแอสธาท่านเมตาตรอน ท่านซานาดา ทุกๆสมาพันธ์ เหล่า Master Being เหล่าเทวทูตสวรรค์ และมหาเทพทั้งหลาย ทีมแพทย์จากสภากาแล็กติก ท่านดอนเทียมแรมเทียม ท่านชอนทิว โทโนทิว ท่านมาร์คฮีฮิลเลอร์ ทีมแพทย์ quantum healing ท่านออโรราจากทีมแพทย์พรีเอเดียน พลังแสงคริสตัลพลาสมา ท่านโดซาทารัส แอนทาเนีย เทพธิดาแห่งความจริง พลังแสงควอนตัมพลาสมา ท่านนีโอจากดาวซีเรียส พลังแสงพลาสมาเอ็กพลังแสงจากดาวเอนโดรเมดา ควีนอาร์ทูเรียน ครุแห่งแสง ครูผู้มอบองค์ความรู้ในการเข้าถึงจิตวิญญาณ น้อมรับพลังแสงอริยทรัพย์ แสงแห่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และพลังแสงแห่งความรัก ความเมตตาที่เทสาดมาอย่างถาโถมมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเดินลมปราณ3รอบนะคะ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ